และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Stranger Things คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านักแสดงคนแรกที่ถูกเลือกให้มาแสดงเรื่องนี้นะครับ ก็คือกาเตนมาตาราโซครับ เจ้าของบทหนูน้อยดัสติน เขาคือคนแรกเลยนะครับ ที่สองพี่น้องผู้กำกับ The Duffer ครับ เลือกเขามาเล่นกับมือเลย ในช่วงที่มีการเปิดออดิชั่นหานักแสดงเด็กนะครับฟินวูดฮาร์ตครับก็เป็นอีกคนที่ส่งวิดีโอออดิชั่นของเขาให้กับทีมงาน แต่ประเด็นก็คือว่าตัวน้องเนี่ยไม่สบายนะครับ แม้ว่าวิดีโอที่น้องถ่ายส่งไปนะครับ สถานที่และสภาพร่างกายของน้องเนี่ยจะไม่พร้อมก็ตาม แต่ท้ายที่สุดนะฮะเขาก็ถูกเลือกให้มาเป็นพระเอกในเรื่องนี้ พี่น้องดัฟเฟอร์ครับ เคยให้สัมภาษณ์กล่าวชมมิลลี่บ๊อบบี้บาวเจ้าของบทน้อง L11 ว่าเป็นนักแสดงเด็กที่มีพรสวรรค์การแสดงเกินวัยมากๆครับ โดยพวกเขาเล่าว่าน้องเนี่ยสามารถปรับการแสดงให้เข้ากับตำแหน่งกล้องต่างๆ ในแบบที่นักแสดงเด็กส่วนใหญ่ในวัยนี้นะครับ ไม่สามารถทำได้ฮะ และสองพี่น้องเนี่ยมักจะมองมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับไม่ต่างอะไรกับนักแสดงผู้ใหญ่เลยฮะสองผู้กำกับมักจะโดนทีมงานเตือนอยู่เสมอครับ เฮ้ยจะให้บทอะไรน้องเนี่ยดูด้วยนั่นมันยังเด็กนะสองพี่น้องครับ เคยเกือบได้กำกับเรื่องอิดด้วยนะครับ แต่ณตอนนั้นค่ายหนังเนี่ยไม่ได้เลือกพวกเขามากำกับครับ นอกจากซีรีส์จะมีความเป็นกลิ่นอายสยองขวัญแบบสตีเฟนคิงแล้วใช่ไหมครับ ตัวฟอนต์เรื่องนี้ครับ ก็ได้แรงบันดาลใจการออกแบบมาจากนิยายของสตีเฟนคิงครับ รวมไปถึงในซีซั่น1ตอนที่ 4 ครับ มันจะมีซีนหนึ่งนะครับที่ตำรวจเนี่ยเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ ในหนังสือเนี่ยคุณจะเห็นรูปชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ก็คือสตีเฟนคิงในวัยหนุ่มครับ นอกจากได้สตีเฟนคิงเป็นแรงบันดาลใจแล้วนะครับ ในซีซั่น1นะ ตัวซีรีส์ยังได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่อง E.T. ครับ ที่ฉายตอนปี 1982 อีกด้วยนะครับ ที่ชัดเจนเลยก็คือชุดแต่งตัวของน้อง L11 นะครับ และก็ยังมีเรื่องการใช้พลังจิตที่ทุกครั้งเวลาน้อง L ใช้พลังเนี่ยเลือดกำเดาน้องจะไหลใช่ไหมครับ ไอ้ส่วนนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนางเอกเรื่องเอเลี่ยนครับคุณผู้ชม สุดท้ายครับ intro เปิดเรื่องนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์คนเหล็กของเจมส์คาเมรอนครับ มันมีดราม่าเรื่องหนึ่งที่บางคนอาจยังไม่รู้นะครับ Stranger Things เนี่ยออกฉายตอนปี 2016 นะครับ แล้วซีซั่น2เนี่ยมาปี 2017 จนกระทั่งปี 2018 ซีซั่น3 ยังไม่มานะ <laughs> ซีซั่น3มาปี 2019 แต่ปี 2018 ครับคุณผู้ชม 2 พี่น้องดัฟเฟอร์ถูกยื่นฟ้องครับ โดยคนที่ยื่นฟ้องนะครับ มีชื่อว่าชาลีเคสเซอร์ ซึ่งชาลีเนี่ยเขาทำงานในด้านเทคนิคพิเศษนะครับ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์ Daredevil Iron Fist Jessica Jones โอ้โห ของ Marvel ที่ทำในเครือ Netflix อ่ะ พี่แกจะทำงานเบื้องหลังให้กับซีรีส์เหล่านั้น ชาลีบอกว่าก่อนที่ซีรีส์ Stranger Things จะออกฉายนะครับ เขาได้มีโอกาสเจอกับ 2 พี่น้องดัฟเฟอร์ แล้วชาลีเนี่ยก็เปิดหนังสั้นเรื่องหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Montauk หนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไปครับ และในเรื่องก็ยังมีฐานทัพทหารที่ทำการสำรวจสัตว์ประหลาดที่มาจากนอกโลกครับคุณผู้ชมแหม่พล็อตเรื่องเนี้ยก็ Stranger Things ซีซั่น1ดีๆเลยครับ ซึ่งชาลียังกล่าวต่อหน้าศาลอีกด้วยนะครับว่าหนังสั้นเรื่องนี้ของเขาจะกลายไปเป็นโปรเจกต์ใหญ่ฉายทางโรงภาพยนตร์ถ้าไม่ถูกขโมยไอเดียไปซะก่อน แต่แล้วครับทนายฝั่งของสองพี่น้องดัฟเฟอร์เนี่ยก็สวนกลับขึ้นมาครับ เฮ้ย มันไม่ใช่สองพี่น้องเนี่ยไม่เคยได้ดูหนังสั้นของคุณ พวกเขาไม่เคยได้พบปะหรือรู้จักคุณเป็นการส่วนตัวมาก่อน พอผู้พิพากษาฟังเนี่ยก็ปวดกระบาลเลยครับ และก็ปฏิเสธการตัดสินครับ จนกระทั่งปี 2019 ครับศาลเนี่ยก็กลับมาตัดสินคดีนี้ต่อครับ ในเดือนพฤษภาคมปีนั้นครับ ชาลีเคสเลอร์ได้ทำการถอนฟ้องสองพี่น้องดัฟเฟอร์ครับเพราะเขาได้เห็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ Stranger Things ตอนปี 2010 นะครับ ไอเอกสารที่ว่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบทนะครับ เพราะว่าในตัวที่ผมเอามาแปลเนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะครับว่ามันคือเอกสารอะไร ซึ่งไอภาพยนตร์เรื่อง Montauk ที่ชาลีเคสเลอร์เขาทำเนี่ยมันมาตอนปี 2011 นะครับ ก็เลยทำให้ชาลีต้องถอนฟ้องครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจลืมไปแล้วนะครับว่าสตีฟแฮริงตันนะครับ แกเคยเป็นตัวละครที่ฮอตนะฮะ เป็นถึงดาวโรงเรียนเลยในซีซั่นแรกจำกันได้ไหมฮะ โอ้โห คิงสตีฟครับ หนุ่มหล่อหน้ามนขวัญใจแม่ยกที่สาวๆทั้งโรงเรียนจ้องหมายปอง ซีซั่นนั้นพี่แกเป็นตัวหน้าหมั่นไส้เลยนะ และเชื่อไหมว่าบทดั้งเดิมของตัวละครนี้เนี่ยจะตายตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับ และตัวสตีฟจริงๆเนี่ยเป็นคนที่โหดกว่าที่เราเห็นในซีรีส์เยอะเลยนะครับผม อย่างเช่นมันมีบทที่เขียนให้ตัวสตีฟเนี่ยขืนใจแนนซี่ด้วยนะ แต่สุดท้ายไอ้บทส่วนเนี้ยไม่ได้ถูกเอามาใช้นะครับ รวมไปถึงตอนที่สตีฟตายก็เช่นกัน เพราะสองพี่น้องมองว่าตัวละครนี้มันยังมีความน่าสนใจอยู่ มันน่าจะเล่าได้อีกเยอะถ้าหยิบไปเป็นคนดี จริงๆ ตอนสัมภาษณ์ผู้กำกับแกน่าจะเติมคำว่ากระสอบทรายเข้าไปด้วยนะ สถานะปัจจุบันพี่แกครับ โอ้โห ซีซั่นไหนแกไม่โดนอัดสภาพยับเยินเนี่ยไม่ใช่ Stranger Things ครับผม และทุกซีซั่นเนี่ยต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กจอมแห้วนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าปัจจุบันไอตัวละครสตีฟแฮริงตันเนี่ยมันเป็นที่โปรดปรานของแฟนๆทั่วโลกเลย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตัวละครเวกนาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวร้ายเฟดดี้คูเกอร์ครับ และมีฉากหนึ่งในเรื่องนะครับที่ตัวแนนซี่เนี่ยไปพบกับนักโทษคนหนึ่ง นักแสดงผู้รับบทนักโทษก็คือโรเบิร์ตอิงลันครับ ผู้รับบทเป็นเฟดดี้คูเกอร์ครับ ตัวละครอีเลเว่นในซีซั่น4นะครับ ไม่ได้โกนผมจริงๆนะ แต่เป็นการ makeup เอา โดยเขาจะซ่อนผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่วิก วิกนี้ไม่ได้หาซื้อได้ทางตลาดคลองถมนะครับ มันเป็นวิก ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษครับให้กับตัวนักแสดงเลย ก่อนที่แกจะได้รับบทเป็นเอ็ดดี้มันสันนะครับ แกเคยเป็นการ์ดเฝ้าประตูในซีรีส์ Game of Thrones ครับ ซึ่งในเรื่องนั้นแกเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้นเองครับนักแสดงผู้รับบทเอ็ดดี้มันสันนะครับโจเซฟควิน แกอายุ 29 ปีแล้วนะครับ และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรของวงการนี้ที่เขามักจะเอานักแสดงที่อายุเกินกำหนดแล้วเนี่ยมาเล่นบทที่อ่อนกว่าวัยครับ แล้วก็ในซีซั่น4นะฮะดาบที่ตัวละครจิมฮอปเนี่ยเขาใช้ฟันนะครับ เป็นดาบแบบเดียวกันครับ ที่มาจากหนังเรื่องโคนัน The Barbarian นะครับ ตอนที่เดวิดฮาร์เบอร์เจ้าของบทจิมฮอปครับ ได้อ่านบท Stranger Things ครั้งแรกเนี่ย เขาไม่ได้แค่ชื่นชอบบทจิมฮอปที่ตัวเองเล่นอย่างเดียว เขายังชื่นชอบบท Eleven อีกด้วยนะครับ และยังอยากเล่นบทนี้ด้วยซ้ำเลยครับ ถึงขั้นที่พี่แกบอกเลยนะครับว่าผู้กำกับไม่มีทางให้ผมได้เล่นบทนี้แน่ แกอัด footage เทปออดิชั่นบท Eleven ของแกด้วยนะครับ มาดูเดวิดในบทน้อง L11 กันครับ ถ้าแกเล่นเป็นตัวละครนี้มันจะออกมายังไง
I'm 11 now, bitch.
ผมว่าผู้กำกับคิดถูกแล้วครับ ที่ไม่ยอมให้แกเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Stranger Things ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB